สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ออกหมายมาทางปลาผือพี่น้อง ปลาผือปลาจอก ลมแห้งครับผมวันนี้ ข่าวว่ากรมอุตุว่า พายุจะเข้าเนาะพายุลมนี่แหละครับคลื่นความหนาว ลมหนาว เอาความทีมงาน สี่หาคนพี่น้องวันนี้ชุดใหญ่เลย ทั้งทีมอาวุโสทั้งทีม <laughs> ยุวชนนะครับนะ <laughs> แยกย้ายกันไปพุ่นละหม่องละบอนพี่น้อง เอา อ่าผมก็ ปักเบ็ดมาเรียบร้อยนะครับเนาะเสียบตามเงียมาเนี่ยแล้วก็อีกฝั่งทั้งงานหน้าหม่องเขาเจ้าว่านเขาใหม่ๆมันลมแห้งยังว่าไทยเสียบเงียนะครับเดี๋ยวกลับไปเสียบเงียทั้งพุ่นจะกลับหม่องพักแล้วครับแล้วเนาะ ไปครับ ไปรุ่นเบิ่ง ว่าสิเป็นยังไงครับมีแนวใส่แรงบ่ <laughs> จุดนี้เป็นไม้งานหน้านะครับ เบ็ดยังบ่ใช่ได้ <laughs> เสียบเงียเลย อยู่นี่น่าจะประมาณสิบกว่าหลังอยู่ครับ นี่แหละ ซักตามคู่ไปนี่ อ้อมไปหันนะครับ หมองละหลังสองหลัง ว่า น่าจะเขา เพิ่นน่าจะเอาน้ำเขาหน้าบาง สามสี่มือนะครับ บางลักษณะแล้วเขายังบ่ใช่ได้ยาวเลย เอาใส่รุ่นกันไปครับหาในแนวใส่แรง ทีมงาน ว่าใส่ขายน้ำไม่ต้องคุณ เสือ สมๆนะครับ ไปครับผมเสียบเงี้ยให้แล้วเนาะแต่ว่าลมแห้งครับ มื้อนี้ ลมจะเข้าเนาะลมแห้งครับมื้อนี้ ยังว่ากันพี่น้อง ครับผม <coughs> มื้อนี้ถือว่าผิดแผนนะยักหน่อยพี่น้องผม ตั้งใจว่าสิมาใส่ มาใส่ไอ้ งานหน้าที่เขาจะเอาน้ำเขาใหม่เนาะ กลายเป็นว่าเขาก็จะบ่ได้งามอยู่ครับเพิ่งเอาน้ำเขาสุดแรกเนาะ เขาเพิ่งได้ประมาณ เอ่อประมาณสิบเส้น สิบกว่าเส้น ป่ากันอาแต่ยังตื้นๆอยู่นะครับ เพิ่งเอาน้ำเขาครั้งแรก แถวนี้ถ้าฟังทั้งนี้ยังบ่ได้เอาน้ำเขาเลย เพิ่ง เขาก็เพิ่งเกิดเพิ่งงาม น้ำท่วมมายามมันตายก่อนเนาะ แต่ว่าพูดแล้วครับอีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับเนาะ เกือบเกือบเดือน มาใส่แถวนี้ก็น่าจะโอเคเพราะว่าเริ่มจะเขาเริ่มจะงามเป็นโฮม ไปครับผมกลับบังพักเข้าวันนี้ โอ้ทีมงาน อยู่บัง แถวๆต้นไม้พุ่นละครับ ไปครับผม
มาหันว่าสิบอกว่าบ่ให้ใส่คนไม่ยังแพงบ่ บ่บ่มีปลาว่าซั่นเป่งน้ำเขาเลยสูบก็บ่ได้จักโตเพิ่นว่า มันจะไปบอกเขาว่าสิว่าแพงซั่นดอกว่า
ว่าเห็น กูย่างกลับมากูลุยลงกูไปเห็น
กับฝน
แยกแดง
พี่น้องผม ยามเบ็ดรอบแรกพี่น้อง โอ้ตายแล้ว <laughs> ตายตาย แต้มแรกพี่น้องผม <laughs> ฝ่าน้ำลึก ดำเมื่อมเลย ตายเรียบร้อยครับ โตปลาพี่น้อง ปลา ปลาไม้ ปลาตื้นน้ำนะครับเนาะ จะใส่รับแขกเลยครับ รุ่นนี้แหละครับผมเมื่อกี้นี่สองสามตัวเนาะ สองตัวไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปเลย เป็นปลาไส้น้อยไส้เล็กพี่น้อง หาปลาไส้งามๆยากเลยมื้อนี้ ทั้งอีกอย่างก็ลมแห้งนะครับเนาะ ลม ลมหนาวกำลังเข้ามา เนี่ยก็ได้บ่หลายครับผมเนี่ยจะหมดละ สงสัย สงสัยยามเที่ยวรุ่นนี่ นี่ หารอเบิ่งแตะป่าของเราพี่น้องผม เพราะว่าเนี่ยได้มาประมาณร้อยเนาะเป็นหกสิบ จะเบิดแล้วครับเนี่ย เที่ยวรุ่นยานได้เก็บไว้อยู่ ไหนจังว่ากันพี่น้อง โอ้เงี้ย
มันโง่มาก
ขังซุ้มขังต่างหากกันบ่นี่
บ่แล้วนี่แล้ว
บ่
เดี๋ยวจีนเขาจะไปขังเลย
<laughs>
โอ้ซีตัวนี้จัดซีตัวนี้คักแต่ว่า
บ่บ่เหลือบ่เหลือ รุ่นนี้บ่อิ่ม
โอ้คือปวดแต่ว่า
ยังไหนถุงทั้งนี้
อืมว่ามันออกคักเด้
สามสี่ร้อย
ฮะ
ตัวโลเนาะ
สามสี่หลอด โอ้สามสี่หลอดจังไหน
หลอดนี่หลอดกระจี้กระตุก
เบิ่งให้น้ำแหน่กี่
หลอดจี้กระตุก
กี่แบบใดอยู่นี่
จี้กระตุกเนาะ
โอ้ได้ขังแล้วตัวพี่น้อง
หลอดจี้กระตุกเด้
อยู่ในป่าเขานั่นบ่
เออ
เออปลาเขาน่ะ
หมูยุงนึงกูท่วงแห้งปวดหลุดใจ
โอ้แม่นแล้วย่านแต่หมู่ได้
โอ้ยหมูบได้แห้งเนาะเทียดเทียดปักเบ็ดบูบทิศไปเบิ่ง
<laughs> ช่วงลัด
ข่อยเห็นมันแล่น
ลม ลมแห้งปานใดก็ได้ยินเสียงเว้ย
ข่อยเห็นมันแล่นออกอยู่ป่านี่ข่อยใส่ไว้
<laughs>
มันกลับมามันหมูป่า
ได้ตัวนึงไงปลาข้อใหญ่ตัวนึง
ผู้ซอยตัว
เมื่อกี้นี่บ่
อืมเนี่ยพูดพูด
โอ
ปลาเทียมบ่บ่แล้วปลาเทียม
้ตัวนี้ ป่าน้ำลึกป่าน้ำลึก
บ่อยู่ ในไหหน้าตื้นๆได้กิน
ฮะ
บ่อยู่บ่ปลาเทียม
บ่
บ่เข้า
มันบ่
ฮะไป
โอ้
โตไปซนเข้าไปพุ่นบ่
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
บ่หาไป
เก็บหมออาญะ
เห็นแต่ผักนั่นแหละ
เออเอาเอาเอาพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาบัดนี้
ปลาตกไว้ตัวนี้
อ้อมปลาใส่บัว
อืม
หากินยากเด้อว่าพี่น้องบัวนี่ผู้มือนี่มันบ่ค่อยเกิด
บ่ค่อยเกิดค่อยมีเด้อ
เอาบัวอยู่อยู่หน้าก็เหลืออยู่เงาหนึ่งสองเงาเด้
อยู่น้ำสาเขาเจ้าก็เอาไว้ทำมาขายเนาะ
บัว ทุกปีมันเต็มหมดเด้
บ่มีดอกปลาอยู่ไสสาใส่สิมีบัว
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเห็นไหม
ออกออกออกไล่ไปออกไล่ไป
บ่รู้เห็นบ่พี่น้องเอ้า
อีสานเรา
ลองมื้อนี้แกงสายบัวใส่ปลา พอเป็นกุ๊กเลยมื้อนี้
ตรงมื้อนี้
พ่อใหญ่เป็นกุ๊ก
จึงใส่ที่หลัง
สภาพเลย คันแม่นเฮาจับตัวได้กี่เกี่ยวได้เกี่ยว
ถ้าว่าปลาก็ได้ครับปลามันสุกไป ปลาสุกก็น่าจะปรุงได้ว่าน้ำไหลก็เรื่องของน้ำ ว่าแต่ปลาสุก อุ้ย
คือแล้ว
นั่นน่ะ
คือแล้วคือแล้ว
เพราะว่าถ้าปลามันเละมันบ่เป็นตะกิน ถ้ามันสุกเกินนะ เอาเอาเอาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาจักหน่อยนี่ ไก่แล้ว
เกี่ยวบ่เห็นเกี่ยว
เข้าลมแล้ว ปลาเริ่มสิกินเบ็ดแล้ว
เอาอัน
โอ้ยหัวปลาคอใหญ่นี่แล้ว
เออ
เฮ้ยหัวปลาคอใหญ่พี่
เอานั่นนะ ใบตองเอาไปรวดนี่
เอา
ไป
เออว่าง
โอ้มาบัดนี้
เอาว่าง
เอาบาด
แต่ว่า ปลามีซ่อนอยู่บ่
นี่เด้ซ่อนเฮา
บ่มีอันนั้นอีก
ซ่อน
เด้ซ่อนไปสองคันอยู่นี่เฮาออกไปนี่ ถุงยางนี่
สอนมาหานล่ะ
นี่เฮาออกมาพี่ ซ่อนสองคันพี่ของเฮาอยู่พี่
ครบไปครบบ่สอน
ครบของเฮามีอยู่เอามานำ
มา บ่รู้ว่าผู้ใดสิมาแน่เนาะ
เอาสอน
เนี่ยบ่ลงมาติ
โอ้ยเอา ไกลๆบนขั้วปลา
พุงต้นใหญ่ไปพอต้นซ้ำใดแล้วบ่
อืมต้นทำได้ละ
พุงต้นซ้ำใดล่ะ
โอ้ยบ่เข้าใจบ่ฮู้ซำใดวางซ้อนซ้ำพี่
คนละ
วางโอ้ย
เน็บหูไว้โทษ เน็บหูไว้
เขาสิได้จอดซ้อน บ่วางซ้อนจักเทื่อ
เคยได้เบิ่งหนังอันนั้นบ่
นี่ต้นปูหรือต้นลูกต้นหลานเด้อปูก็ได้
คนไฟบินบ่ คนไฟบินเนี่ยเนาะ พอต้นมะฮุงเจ้าซ้ำใดแล้ว ตุ่มซ้ำผ่าว่างสอนซ้ำผ่าโอ้ยลูกเคย ลูกเคยเอาหายังอยู่นี่
ซ่อน
เออสดรอพอเอ้ยไว้
เขาสิว่ากูบัวไปหน่อยบ่วะ
ไว้ดี นี่เฮียนนี่ประเภทยังปลาอยู่บ่
เขาย่างเอาน้ำกันเสีย
ปลาตัวเดียว
ต้องพักหลายก็ ปลา เพราะว่าบ่ค่อยกินปลากินอยู่แต่ว่าบ่ปานใดนะ
เอาข้อน้อยตัวนึง บัวสองโล
จำตัวกูได้แกงตัวเดียวมา กินทอดเที่ยง นั่นครับก็ จำผู้เดียว
เอาละครับผมพี่น้อง ไปเล่นเดียว
โอ้โอ้โอ้อยู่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 
เป็นพวกเขียวพี่น้องผม ผ่อนพักผ่อนเนาะโอ้ใส่สวยพี่น้อง <laughs> ใครจะคิดว่า ใครจะคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลาเขานี่น้อยๆนี่มันจะมีปลา เอาเก็บปลาครับผมพี่น้อง ใส่สวยอยู่ เมื่อกี้ก็ได้แต้มนึงเนาะเป็นปลาข้อน้อยนะครับเมื่อกี้นี่ ข้อน้อยแต้มนึง ใส่นี่ก็โอเคอยู่ เอาเก็บก่อนครับ แต่ว่าผมมีเหยื่อตามแล้วพี่น้องเหยื่อกับเบิดแล้วเนาะ เอาสองนะครับ สองแต้มแล้วรอบดึก มองได้ มีจีซ่อนห้องกับหาขวดไปนั่งเรื่อยๆพี่น้องผม พอพอได้ตามไว้ ตามเมียไว้รอบเช้า รุ่นรอบเช้าเนาะ โอ้โหเอาอีกแล้วพี่น้องผม ตัวนี้ใส่รับแขก ใส่รับแขกใส่รับแขกโอ้โหโอ้โหมา เก็บครับผม ใส่หน่อยใส่นี้ก็เก็บครับมือนี้ ไปเรื่อยๆ ต้องหาเหยื่อมาเสียบไว้รุ่นมืออื่นเสาอยู่พี่น้อง ไอ้ยักหาหกตัวก็ไข่น้ำเหยื่อก็ดี เบิดอีหลี เหยื่อ เหยื่อก็หมดปลาก็กำลังกิน ลมกำลังนิ่งพี่น้องหัวแรงลมแห้งพด เอาสามแต้มพี่น้อง รอบเดือกเข้า แล้วครับผมแต้มนี่ ได้รุ่นบ่ รุ่นใส่บ่พี่น้อง โอ้โหใส่รับแขกครับ เอา รับแขกก็เก็บไปก่อนพี่น้องผม รอบเดึกแล้วเนาะ <laughs> สี่ห้าทุ่มแล้วล่ะเอา ยามเม็ดรอบนี้ก็น่าจะพักผ่อนนะครับเนาะ มื้อเช้าจังว่ากันไหมครับหลังสำหรับหลังที่เหยื่อยังอยู่ ส่วนมากจะ ถ้าหลังไหลหล่อนก็คือปล่อยเลยนะครับเหยื่อเบิดแล้ว เก็บปลาครับผม หลังนี้ เหมือนผมมีรุ่นพี่น้อง ส่ง ส่งคือคือ หมกหมกนะครับ โอ้โหโอ้โหโดดโดดอยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ อยู่อยู่ อยู่นะจ๊ะอยู่นะ โอ้โห นี่ครับปลา โอ้อยู่พี่น้องผม ใส่สวยเลยครับ แล้วของนั่นไงเนาะ สวยเลยครับผม เจ็ดแปดขีดได้อยู่ ฟังก่อนพี่น้อง นี่ครับปลารอบดึกพี่น้องผม ปลารอบดึกครับ ดึกๆที่เขาเข้ามา คนบกวนพี่น้องผม ปลาน้ำลึกเนาะ รอบดึกเขาจะเข้ามาหากินเอง แต่ว่าถ้าคนกวนนี่ <laughs> หอดเสากักบ่เข้ามาเลยครับ เอา เก็บไปครับผม ใส่สวยๆ มื้อนี้ใส่เบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับ เพราะว่า ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเบ็ดสุดใหม่เลย ยกสุดใหม่มาเลยพี่น้องผมมื้อนี้ เปิดซิ่งเบ็ดใหม่เลย เบอร์สิบสี่โคบมิเนาะ ใส่ประมาณ เจ็ดแปดขีดโล ถ้า บ่อันนี้เกินไปก็อยู่ครับผม แต่ถ้าปลาแห้งเนี่ย มาอยู่คือกัน ใส่นี่ แข็งครับผม ปลาแข็งปลาแข็ง นี่ครับ เบ็ด สิบสี่โคมิเนาะ ก็อาการยังดีอยู่ <laughs> ไปหลุดรอบต่อไปพี่น้อง รู้เงี้ยเขาจะ หายังเสียบดี โอ้ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้พักผ่อนมาแล้ว
โอ้เอาพักเหรอ สีข้างเอียงมาเลยเนาะ
สีข้างเอียงเลยอ่ะ
เป็นไง
ฮะ
ไม่มีอะไรนะก็ไผ่
ตัวหน่อยสองสามตัว
โอ้คือเว้ยคนนี้คือ
สองคือคือเดี๋ยว
มาก
เอา มาก่อนหมูเหรอบ่ มาเถอะนึงเหรอบ่
มาเที่ยวนึงอะเนาะมันเอามาไว้มันเอามาอีก
โอ
พยายามอีก้เด้อมึง
ยามอีกเถอะนึงอะที
เอามาอีก พ่อ พ่อตัวมันเป็นเบ็ดบ่กินเอาเบ็ด
ปลา ปลาเทียงเห็นแล้วบ่
เห็นเลยเด้อตัวนี้เข้าขีด
มองมองตะกล้องใส่ไว้
อืม
ไม่ยังคือไว้รอดจังซั่น
ถอดออกนี้เข้าไปใส่เราได้
ได้เสยเตียโอ้ยเงือดไหล
เด้อ เด้เด้บ่
ปลาแปรรูปปลา
ปลาแปรโลพุ่นบ่นี่อืม
วัดโลกครัวพุ่นเหลือปลาเก็บแปดตัวเนาะมาหา
ฮะ
นี่นี่
เห็นล่ะ
ญาติกันไหมสุก
บ่ได้นั่นเด้อเนี่ยไหนส้ม
โอ้
สมผลงานหน่อย
ยกยกขึ้นรูปไป
โอ้ซ้ำเฮาได้มันเดินเดิน
คุณน่ะซ้ำเขาได้อีกแล้วหาก
ปลาคอตัวนั้น
นั่นว่าบ่ได้
น้อยเด้อตัวน้อยเด้อนะ
อืมเท่าใด รอบนี้สองอยู่บ่
นี่ปลาสองตัว
สองตัวสองโล
สองตัวบ่ล่ะ
<laughs>
ตกไฟมันมันเท่าไหร่
ออกแล้วปลา
ปลาได้
ปลาน้ำเลิกมากินเด้อ
โอ้
จะยกหัวบ่
ปลาปลาก่อนบ่นี้
ไม่มีอะไรนะก็ไฟ
อ๋อมันสิเงี้ยสิเงี้ย โอ้เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ คุณน่ะก้นถงคือเก่า
เออ
เก็บไปเรื่อยๆเว้นเศร้าอีกรุ่น รอบนึง
เนี่ยทั้งหักก็เนาะ
เอา เก็บปลาก่อนพี่น้องผมปลา จะเหย้าก่อนเนาะ
เอาไฟสูงขึ้น
เอา
ผมก็บ่เปลี่ยนใหม่อันนี้เปลี่ยน
เอาครับ เวลาพักผ่อนพี่น้อง
ครับขึ้นที่เข้าไปก่อน
โอ้น้องผี แน่นเอียด
นอนรับลงไปสิห่วงไปยันคนแล้วเนาะ
ดอกหัวเว้นแล้วมันหล่อนคัก มาพักผ่อน น้ำบ่ต้องถาม เต้นไปก่อน โอ้ยบ่ต้องปูสาดยากนุ่ม นุ่มปานนี้ นุ่มนิ่มเลย เย็นวะ
อ้อมผันเป็นอัน ไม่ใช่จังเอาไปวัดเบิดซะบาทนี่ติ
โอ้ ตื่นเช้ามาพี่น้อง
จ่ายอีก
อากาศเย็นคักมื้อนี้
เออพอยาเขาซื้อกันมาเนี่ยยา
โอ
เออ
้
มา ถ่ายคลิปอยู่หั่นเด้อน้ำมันเย็นก่อนเด้อ
เอามันจะบ่ได้เป่า
บ่
บ่ลวกลิ้นได้ล่ะ <laughs> น้ำมันเย็น
เขาผสมเรียบร้อยแล้ว
นะ
เขาผสมแล้วแล้วพี่ล่ะ
บ่โอ้
เย็นบ่เย็นก็เอาไว้หั่นละ
คือว่านว่านยามมื้อเช้าเนาะ หนึ่งเขา
เราว่าขายโคละแปดสิบบาทด้วยเขาพอซื้อกินเพราะว่าอยู่ลองตัวนี้
อัน ส่งกาแฟไว้เพชรอย่างอื่นเซ้ยเนาะ
บ้านเฮามันขายโคละร้อยตัวซ้ำนี่บ่คนแล้ว
เจ้าเนาะ ดูต้องขาวบ่
หนูน้ำหนูนี่ล่ะ
น้ำแต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่
ไปครับผม บูปลาไปกู้เบ็ดพี่น้อง ที่จะเว้นขึ้นแล้ว เลยแน่จังน้อยแล้ว กว่าจะแล้วกับประมาณ ก็ แจ้งสว่างพอดีเนาะตอนนี้กำลังมืดจังน้อย ตอนนี้จะเป็นคู่นะครับคู่สูงสูงคู่ ห้องก็เจ้านี่ตรงนี้จะเป็นห้อง ไปครับ ไปลุ้นเบื้องรอบเศร้าสิมีผลงานอึกอักบ่พี่น้อง มีบัวบัวจักโตสองโตวะ หลังแรกรอบเศร้าพี่น้อง โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ ซ่อน ในห้องหน่อย รับแขก ฮะ พ่อน้อย อืมเรียบร้อยครับ เด็กกำลังอ้อ <laughs> ใส่ถุงยังเด็ก ว่าเข้าถุง ปลาไม่เข้าถุงเลย โอ้ ทางนี้หมกสูบๆพี่น้อง บ่รู้อยู่ปะ ปลาอยู่ปะครับ อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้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 อยู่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  อย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้สวยสวยพี่น้องผม สวยสวยสวย สวยครับ เออใสสวยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วครับ รอบเช้าเนาะ โอเคเลยใส่นี่ คู่กันกับตัวเมื่อคืนเลยพี่น้องผมแต่ว่าทรงใหญ่ก็เมื่อคืนหน่อยนึง เนาะ สภาพไม้เป็นป่าผือนะครับ ป่าผือไหนมีปองช่องว่างๆเนี่ยก็ จัดเลย <laughs> ถ้าเงี้ยว่าหล่อนเด็กๆเดี๋ยวเขาขึ้นมากินเองพี่น้อง เพราะว่า ป่ามัน ตอนเว้นมันล่มนะครับ เมื่อเว้นล่ม ล่มแห้งแล้วป่าบ่ใครจะเข้า เอาลูกน่ะไปพี่น้องผมเพิ่งยามเบ็ดได้มาประมาณนักสิบกว่าหลังนี่แหละ สิบหลังนี่แหละ มีโอกาสอยู่ครับ นี่ก็ส่งหมกหมกพี่น้องบ่รู้อยู่บ่ อยู่บ่ป่า โอ้อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่แต่ว่าใส่ ใส่ปอกพี่น้อง โอเคอยู่แต้มสอง ถือว่าสวยอยู่แต้ม โอ้สวยอยู่ครับ แต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง โอ้กินลึกเลย เบ็ดปลาครับ กินลึกกินลึก นี่ครับไม้ที่สอง ไม้เมื่อกี้เป็นป้า ป้าไอ้ น้ำคู่ใหญ่เนาะนี่ ไม้ฟังทั้งนี้ คู่ปลายุค่า เนาะไม้นี่เป็นรุ่นพี่น้องจะเป็นยังไง เมื่อคืนนี่มาก็เห็นปลาข้อน้อยสองสามตัวอยู่ รอบเช้าหลังแรกหอดบหล่อน <laughs> เป็นหน้าเขย่าเพิ่งเอาน้ำเขาเนาะ ประมาณสองสามมือนี่แหล้วพี่น้อง <laughs> น้ำเขาไม่ ลุ้นน้ำกันครับ เอาครับผม ให้ปลาเขาก็มีรุ่นพี่น้อง ใส่รับแขก อ๋อโอ้โหโอ้บ่รับแขกแล้วพี่น้องผมใส่สวยเลย เฮ้ย สวยอยู่ น้ำเขาไม่ก็มีแต้มพี่น้องผม เอา โอ้ ยกสูงเลยเนาะ พอเอ้ย ลงไป แต้มที่สไลเราจำไม่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> หลงละ หลงละหลงละ เหี้ยเขียดกับบ่หลอน <laughs> ได้เขียดกระจับเขียดไปพี่น้องเมื่อคืนเหี้ยบ่พอเนาะ แต่เหี้ยบ่หลาย เนาะ รอบเช้า ส่งคืออยู่ดอกพี่น้องผม เนาะแต่ว่าหลังนึง เบ็ดอยู่นี่คือ รู้สึกว่าใส่คือบ่เห็นเบ็ด อยู่แถวนี้อ๋อบ่ใส่ ย้ายออก หลังนี้เป็นยังไง คือซื้อคิงนิ่งอยู่แท้ นะครับ กู้เบ็ดเรียบร้อยพี่น้อง เว้นขึ้นพอดี โอ้โอ้ หนาว มือจนจังหมดแล้ว ให้ครับผมไปสรุปผลงานเนาะ ผลงานอยู่พุ่นละมันพักมันเศร้าของพุ่น
ข้างหน้า
โอ้ของปลาซอยนี่หนักอึ้งตึงพี่น้อง
โอ้คนน้อยสี่ห้าตัว
ร่วมน้ำสิบ่สิบสิบโลอยู่บ่
ฮะ คนน้อยสี่ห้าตัว
ของปลาเลยเขาหน่อยสี่ห้าตัว
อืม
พี่เด้ ปลาเขายังไง
โอ้ยปลา
เพิ่นเพิ่นใส่รัดหนาที่
นี่แต่ปลาข้อน้อยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
น้อยก็น้อยอีหลีผมหาปลาขอนพี่น้องเอ้ย
นี่ยังบ่ขึ้นในช่องตัวนี่
เขาน้อยสองตัว
เออ
เฮ้ยมันเขาน้อยบ่เทียบนี่ ตัวน้อง น้องโลทั้งนั้นเลย โอ้มื้อนี้เพิ่นคือส่งคือ เข้าไปมื้อนั้นคือว่าได้ให้พุ่น
เบอร์หนึ่งมาแล้วสู
พูดได้ล่ะ
เบอร์หนึ่งแล้วมันลม
ลม
ลมตัวภาษาบ้านเฮาติดดินเนาะ
คนติดดินได้ดิ
เอ้ยผู้แปลมันขึ้นอยู่ เขาว่าล่ะ
บ่ล้างรถซั่นล่ะเลยติดดิน โอ้อันนี้โอ้ยเล่นไปเล่นมาก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องนี่มันว่าปลาควันก็เลย
ปลาขอนนะพี่น้องเอ้ย
อืม เปิดไฟจักหน่อย ปลาควันไปยังใส่นี่หาเล่มใส่ได้
หัวข้าจะเกียดเต้น้เลย
โอ
หาเล่มใส่ได้ เพียงไหนปลารอบเช้าเพิ่น
โอ้เฮ้ ปลาควัน
ปลาขอนครับ
โอ้
โอ้ยสี่ห้าตัวหรอกพ่อ
นี่บักนี่แห้งบาดนี่
เออ
โอ้คนน้อย
ผมเพิ่นมักอยู่ดอกเพิ่นลุยน้ำ มุดน้ำไปเนาะ
เท่าไหร่ล่ะ
พูดแล้วน้ำน้ำเลิกพุ่นน่ะ
เสกายังว่าเสกา
ไปเสกาพุ่นแล้ว
เจ้าไหนเนี่ย
มัน <laughs> บ่ว่าง โอ้ย ถุงถุงนอกถุงใน
โอ้ตัวนี้มันจะยามาวังหันนี่
โอ
โอ้้วินนี่ตัวนี้เนี่ย อันแม่งอันนี้
เออ
เขาท่าเขาท่าได้กัน
การเรือ
อืมเขาท่า
เนาะ
เออ
พูดได้ฮอดกบ
เออ
อืม
เออ
ได้ปนหนึ่งอยู่ผู้เดียวนะ
เออเออ
อืมในการอยู่ โอเคโอเคบ่มีผู้ใด แห้วปานใดดอกมื้อนี้
อัน
เอาเด้อ
เออ
นะครับผมหาอยากหากินพี่น้องเดี๋ยวทีมงานอีกสองคนพุ่น
แล้วเราของผู้
กำลังตามมา
ไทยทำเป็น
ผู้ไทยทำผู้ไทยเอาออกอยู่ผู้ไทยว่างอยู่
อัน
เดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้ดอกไปฮอดเฮียนนะ
ว่าบอกไว้
อืม โอ้สองร้อย เด้พอหน่อยก็ได้ ยังมื้อเช้า
โอ้ เบิ่งเนี่ยขอหน่อย
<laughs> โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ลืมกดอีกแล้ว
รู้ไปอยู่บ่ ผีพาไป
<laughs> ไปสักไหนน้องมาน้มบ่ <laughs> โอ้ต้องเย็บต้องดีลืมกด โอ้ยจบเลยพี่น้องผม มาสรุปไหมครับ <laughs> สรุปไหมสรุปไหม เมื่อกี้ว่าสรุปผลงานแล้วเนาะ สรุปอีกเพียนึง นี่ครับ <laughs> ได้ปลารอบเศร้าพี่น้องสามสี่ตัว แต่เข็งก็มี
ข้างเอียงมาเลยเนาะ
นี่แหละครับบรรยากาศหาอยากหากินพี่น้องมื้อนี้ พูนเสี้ยนกำลังมาพูนนะสีข้างเอียงมาเลยครับ <laughs> ก็ได้ได้ กันแน่อยู่พี่น้องใครก็คลิปก่อนๆอยู่เนาะ คลิปนี้ก็ได้ อืมเพิ่นโยนเพิ่นโยนค้อนกายแล้วเพิ่นเอา มาดึกไหมล่ะบัดนี้
มันดึกไงปั๊บเลยสิ
<laughs> มาลี่ดึกไหมล่ะ
โอ้ยเอาที่มาเอาที่มาเก็บอันนี้เอ้ยมามันเดี๋ยวมาหามัดเลยหาอย่างหาอย่าง
นี่แหละครับผม
อย่างที่ใส่อย่างมันเบิดแล้ว
ตัวมัดเลย
บรรยากาศหากินเนาะ
นี่หลุดได้
ม่วนๆกันไป
ง่ายๆเลย
ไป
หาหาอีกคนนึง ยังบ่ได้มาบ่ได้ฮอดครับ
มาคนมาเคยมันมัน ติดแล้วว่าสุ
ยัง ยังดอกบ่ได้โซ่
นี่
โอ
เป็นนี้
ยเนี่ยจังนี้เนาะ <laughs> ปานนี้ล่ะหาเล่มเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเล่มดอกคักเลย
เล่มตัวเองใดสันน้ำก็
เล่มตัวมันหา
น้ำบ่ได้มีเนาะหายางจนอ้อมทิศอ้อมทาง
ไปหุ่นที่ใด
เออ
ไปหุ่นก็บ่มีหยังมันเสีย
นี่แหละครับผมเก็บของกลับบ้านพี่น้องบัดนี้สำหรับคลิปนี้คงขออำลาไว้ซ้ำนี้เนาะ บรรยากาศนอนทงนอนหนาว หนาวคักหนาวแน่มื้อนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นั่นมันบ่หนักพก
ว่า โอ้ เปิด สภาพบ่คล่องพี่น้อง หัวเทียนบอด
เรียนฮอดลานบ่ติดความ
คาราวาน <laughs> คาราวานใส่เบ็ด
ถ้าเล่งลางมอไซค์เขียว
รถหาขั้นอ๋อ
ค่าความ